สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOD MOM WOW นะคะ ในคลิปนี้พี่มดจะมาพูดคุยอัปเดตสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ คือตอนนี้เนี่ยยอดมันพุ่งกระฉูด พุ่งกระจายเอาไม่อยู่แล้วประเทศสหรัฐอเมริกา คือแบบฟังแล้วน่ากลัวน่ากลุ้มใจมากนะคะ เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาสำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยและก็อีกหลายๆสำนักข่าวเนี่ยได้ออกมารายงานแจ้งยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศสหรัฐอเมริกาที่เป็น new cases รายใหม่นะคะ ซึ่ง มันคือ 55,274 คนเป็นเคสใหม่รายวันเกิดขึ้นภายใน 1 วันเท่านั้นนะคะทุกคน ซึ่งมัน break record ของ global อะ break record โลกอะยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกเนี่ยนะคะ ซึ่งเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาประเทศบราซิลเนี่ยก็คือ ได้ report เอาไว้ว่าเขาเป็นประเทศที่สูงสุดใช่ไหมคะ มียอดผู้ติดเชื้อรายวันจำนวน 54,000 กว่าราย แต่ณวันนี้นะคะ ปัจจุบันนี้วันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย break record โลกไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน คือยอดผู้ติดเชื้อรายวันสูงมาก ณ วันนี้ที่พี่มดอัดคลิปเนี่ยนะคะ ก็คือวันที่ 3 กรกฎาคมนะคะ ยอดผู้ติดเชื้อในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ 2,865,014 รายนะคะ แล้วก็มียอดผู้เสียชีวิต 131,823 ราย และยอดผู้ที่รักษาหายแล้วเนี่ยมีจำนวน 1,199,293 รายนะคะ ก็ยอดที่รักษาหายเนี่ยยังไม่ถึงครึ่ง กับยอดผู้ติดเชื้อเลย ยังไม่รวมไปถึง คนที่ยังไม่ได้ตรวจนะคะ คือยังไม่ได้เทสว่าคือมีอีกเป็นจำนวนแบบว่าเป็น 10-20 ล้านคนที่อาจจะมี เรียกว่าอาจจะติดเชื้อแต่ว่ายังไม่ได้เทสเราก็เลยไม่ทราบผลผู้ติดเชื้อนะคะในแต่ละรัฐพี่มดจะพูดเป็น top 5 นะคะรัฐ 5 รัฐที่มียอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 สูงสุดเนี่ยนะคะ ก็รัฐแรกเนี่ยก็ยังคงเป็นนิวยอร์กอยู่นะคะผู้ติดเชื้อรวมตอนนี้เนี่ยคือ 420,000 กว่ารายนะคะ แล้วก็รัฐที่ 2 ตามมาแคลิฟอร์เนีย 248,000 กว่าราย 3 เท็กซัสนะคะ 183,000 กว่าราย รัฐที่ 4 ฟลอริดา 178,000 กว่าราย รัฐที่ 5 คือนิวเจอร์ซีย์ 176,000 กว่ารายนะคะ ก็คือจะเป็น 5 รัฐที่เป็น top 5 ที่มียอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 เรียกว่าสูงระดับประเทศนะคะ แล้วรัฐที่ 6 ตามมาก็คือชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ที่พี่มดอยู่เนี่ย ตอนนี้เนี่ยยอดผู้ติดเชื้อเนี่ย 145,000 กว่ารายนะคะ คือในช่วง 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยปลายเดือนมิถุนายนเนี่ยนะคะ ยอดผู้ติดเชื้อรวมทั่วประเทศเนี่ยคือสูงขึ้นมาเป็น 300,000 เคสนะเป็นเคสใหม่เนี่ย300,000 เคสรวมทั่วทุกรัฐนะคะ แต่ว่ารัฐที่น่าเป็นห่วงและกังวลเนี่ยก็คือจะมีอยู่ 2-3 รัฐ รัฐแรกเนี่ยนะคะก็คือเขาเรียกว่าฟลอริดาเนี่ยอยู่ๆเนี่ยก็พุ่งกระฉูดขึ้นมาเลยนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะคะ คือจากรายงานเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมเนี่ยยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ของรัฐ ฟลอริดาเนี่ยนะคะ ขึ้นไปอยู่ที่ 10,000 รายต่อวันนะคะ รายใหม่เคสใหม่ แล้วก็อันที่น่ากลัวตามมาก็คือรัฐเท็กซัสนะคะ เป็น 8,000 รายเป็น new case นะคะ คือรายวันเนี่ยมันสูงมาก แล้วสาเหตุเนี่ยที่มันพุ่งกระฉูดขึ้นไปเนี่ยก็เพราะว่ามีการ reopen business คือเปิดเมืองอย่างกรณีของรัฐเท็กซัสเนี่ยเขาก็จะมีบาร์เยอะไงแล้วเขาก็จะมี open bar ด้วย คือเขาเปิดบาร์เร็วอ่ะมันแบบ business เขา open มาเมื่อแบบเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เลยทำให้ ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มทวีคูณขึ้นไปอีกนะคะ ในส่วนของรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ ก็คือก็เป็นรัฐที่ตอนนี้เนี่ยขึ้นไปเป็นอันดับ2นะคะสำหรับยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่สูงนะคะรองลงมาจากนิวยอร์กเนี่ยนะคะ ก็คือเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็จะมี test positive จำนวนเรียกว่าตรวจผู้ติดเชื้อหาผู้ติดเชื้อเจอเนี่ยมันสูงขึ้นไปถึง 37% นะคะ แล้วก็ยอดผู้ที่ยอด hospitalize หรือว่าคนที่แบบ admit แต่ต้องเข้าไปนอนในโรงพยาบาลเนี่ย มันก็สูงขึ้นไปถึง 56%คือเรียกว่าณตอนนี้เนี่ย capacity คือคนที่ถ้าเกิดเจ็บป่วยแล้วเรียกว่ามีอาการรุนแรง แล้วก็คือเตียงผู้ป่วยเนี่ยมันเต็มแล้วมันจะไม่พอรองรับแล้ว ถ้าเกิดว่ามีผู้ป่วยมากกว่านี้อีกนะคะ ก็คือตอนนี้มันยิ่งกว่าแบบมันเป็น crisis มาก ๆ เลยที่ว่า อย่าเรียกว่า new normal เลย อย่าเรียกว่า second wave เลย ไอ้ first wave เนี่ยนะคะ เรายังผ่านมันไปไม่ได้เลย มันไม่มีแบบมันเอาไม่อยู่อ่ะ พอเริ่มแบบว่าเปิดเมืองขึ้นมาปุ๊บแล้วเนี่ย โคตรเละเทะอะทุกคนแบบมันเละเทะมากๆเลยอะแล้วจะบอกว่า เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ รัฐเคนซัสเนี่ยนะคะก็ได้ประกาศแบบอย่างเป็นทางการให้คนเนี่ยใส่หน้ากากแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าจะออกไปในที่สาธารณชนเนี่ยก็ต้องใส่หน้ากากแล้ว เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเรียกว่าปลายเดือนมิถุนายนเนี่ยยอดผู้ติดเชื้อเขาเนี่ยสูงขึ้นไปเป็น 46% น่ะซึ่งมันเป็นยอดที่ก้าวกระโดดและมันน่ากลัวมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่มดจะมาอัปเดตนะคะ ส่วนรัฐตอนนี้นะคะมีทั้งหมด 22 รัฐใน 50 รัฐนะคะ ที่ประกาศ คำสั่งออกมาเป็นทางการแล้วว่าทุกคนจะต้องใส่หน้ากากเมื่อเวลาที่คุณออกจากบ้านไปสู่สาธารณชนนะคะ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่ามีรัฐไหนบ้างนะคะ 22 รัฐนะคะ ก็จะมีวอชิงตัน ออริกอน แคลิฟอร์เนีย เนวาดา นิวเม็กซิโก เคนซัส ฮาวาย เท็กซัส อิลลินอยส์ มิชิแกน เคนตักกี้ นิวยอร์ก เพนซิลเวเนีย เวอร์จิเนีย เมน แมสซาชูเซตส์ โรดไอแลนด์ คอนเนคติคัต นิวเจอร์ซีย์ เดลาแวร์ แมริแลนด์ แล้วก็วอชิงตัน ดีซีค่ะ เป็น 22 รัฐที่บังคับให้ คือ mandate อ่ะคุณต้องใส่หน้ากากนะคะ ออกที่สาธารณชน ไม่งั้นถ้าคุณไป grocery shopping หรือไปไหนทำอะไรเนี่ย เขาจะไม่ให้คุณเข้า buildings นะ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่น่า concern มาก ๆ เลยก็คือรัฐฟลอริดา ซึ่งเป็นรัฐที่มีผู้ติดเชื้อเนี่ยพุ่งสูงมากติดอันดับที่ 4 แต่ว่าทาง governor ของรัฐเนี่ย ไม่ได้มีกฎหมายออกมาให้ใส่หน้ากากอะทุกคนฟลอริดาเนี่ยเขาก็จะมีแบบมี open bar เยอะอะแบบมีบาร์แบบว่าตาม beach อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วคนเนี่ย มีคนบางกลุ่มเนี่ยในรัฐฟลอริดาที่ไม่เห็นด้วยกับการใส่หน้ากาก แล้วก็มีการประท้วงไม่อยากใส่หน้ากาก คือผู้ว่าการรัฐเนี่ยก็ไม่ได้ออกกฎหมายมาเพื่อที่จะให้ทุกคนทั้งรัฐทั่วทั้งรัฐเนี่ยใส่หน้ากาก เพราะฉะนั้นมันจะมีแค่บาง county county ก็คือบางเขตหรือบางเมืองเท่านั้นที่ ออกกฎหมายออกกฎเกณฑ์มาว่า ถ้าเกิดว่าคุณไป county นี้ยกตัวอย่างนะ สมมติยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวที่ Tampa Bay Area อะไรอย่างเงี้ยคุณจะต้องใส่หน้ากาก ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะไป hang out ที่ beach อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ให้ แล้วก็จะมีอีก county หนึ่งนะคะ ชื่ออาราชูไม่แน่ใจว่าคุณอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้อาราชู County เนี่ยเขาบอกเลยว่ามีกฎข้อบังคับ ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปตรง area ของเขาตรงเมืองของเขาเนี่ยคุณจะต้องใส่หน้ากาก ถ้าจะไปท่องเที่ยวตรงนั้น ถ้าเกิดว่าไม่ใส่หน้ากากหรือมีการฝ่าฝืนเนี่ยครั้งแรกเนี่ย จะโดนปรับ 125 เหรียญ ถ้าฝ่าฝืนครั้งที่ 2 จะโดนปรับ 250 เหรียญ แล้วถ้าเกิดว่าฝ่าฝืนไม่เชื่อฟังครั้งที่ 3 เนี่ยจะโดนปรับ 500 เหรียญ รวมทั้งคุณจะต้องโดนถูกฟ้องแบบว่าไปขึ้นศาลด้วยนะ ท่านผู้ชมทางบ้านหลายท่านถามมานะคะ ทุกคนว่าทำไมอเมริกายอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 สูงมาก แล้วดูท่าทางจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เอาไม่อยู่ รักษาก็ไม่หายควบคุมก็ไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นมา ทำไมอันนี้มันก็จะเป็น จากสถิติแล้วก็รวมถึงความคิดเห็นส่วนตัวของพี่มดด้วยนะคะ แล้วก็จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะไอ้ 5-6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย หนึ่งเลยนะ ข้อแรกเนี่ย รัฐบาลกลางหรือ Federal เนี่ยนะคะเขาไม่ได้ออกกฎหมายมาตรการควบคุม เรื่องโควิด -19 ให้ชัดเจน คือ guideline เนี่ยคือมันขึ้นอยู่กับ state ไงขึ้นอยู่กับแต่ละ state ไอ้50 รัฐเนี่ยเขาก็จะมีนโยบายควบคุม มาตรการควบคุมป้องกันโควิด -19 แตกต่างกัน โอเค ใช่ทุกรัฐเนี่ยก็จะเขาเรียกว่า follow หรือตามไอ้ CDC guideline แต่เสร็จแล้วเนี่ยทุกคนต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าในแต่ละรัฐ ภูมิภาคมันต่างกัน ความเป็นอยู่ไลฟ์สไตล์ มันก็แตกต่างกัน ถ้าเกิดว่าจะให้เทียบแบบนิวยอร์กที่มีตึกสูงผู้คนอยู่กันหนาแน่นแออัดใกล้ชิดกันเนี่ย แล้วไปเทียบกับ สมมุติว่าเป็นรัฐยกตัวอย่างเช่นไวโอมิงไวโอมิงนี่ก็จะเป็นแบบโหทุ่งกว้างแบบ คือมันเหมือนกับว่าสไตล์แบบว่าต่างจังหวัดบ้านเรานะ ที่บ้านคนอยู่ห่างๆกัน เพราะฉะนั้นอันนั้น social distancing เขาเนี่ยมัน by default เนี่ยคือมันก็ห่างกันอยู่แล้ว คนเมืองบ้านห่างๆกัน เมืองห่างๆกัน ซึ่งมันก็ไม่ใช่เป็นแบบ big city เหมือนนิวยอร์ก เพราะฉะนั้น รัฐบาลกลางหรือ federal เนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะ ออกกฎหนึ่งเรียกว่าเขาเรียกว่า one size fit all อะไรเงี้ยคือเขาไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยให้แต่ละ state เนี่ยนะแต่ละรัฐเนี่ยออกกฎหมายมาตรการควบคุมเรื่องโควิด -19 ของแต่ละรัฐเอาเอง มันก็เลยเกิดเนี่ยที่ว่า บางรัฐทำไมไม่ล็อกดาวน์ทำไมบางรัฐยังล็อกดาวน์ทำไมบางรัฐเนี่ยถึงมีมาตรการว่าให้ใส่หน้ากาก แล้วทำไมบางรัฐ ไม่มีไม่ต้องใส่หน้ากากอะไรแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นปัญหาอย่างหนึ่ง คือมันเป็นเรื่องของระบบ รัฐบาลการบริหารจัดการก็เป็นเรื่องหนึ่งแล้วนะ แล้วเรื่องที่สองเนี่ยมันก็คือเป็นในเรื่องของsocial distancing เนี่ยคนอเมริกันไม่พูดว่าไม่ได้ว่าอเมริกันอย่างเดียว เอาเป็นว่าคนทุกชาติที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย หลายคนเนี่ยนะคะเขาไม่ได้คือไม่ค่อยจริงจัง ไม่ค่อยใส่ใจกับเรื่องเป็นหลายคนหลายกลุ่มนะ กับเรื่องไอ้การsocial distancing เนี่ยเพราะว่าถ้าทุกคนลงไปดูในแบบว่าหน้าเพจ Facebook ของเพื่อนๆสิ ยังมีการแบบไปลั้นลาสังสรรค์นัดเจอกันกินข้าวเมาส์มอยนะ คือมันยังมีกันอยู่แบบกอดคอถ่ายรูปไหนจะเรื่องประท้วงที่ผ่านมา ประท้วงเรื่องจอร์จฟลอยด์นี่ก็เรื่องหนึ่งแล้ว แล้วคนนี้ก็จะมีประท้วงเกี่ยวกับสารพัดประท้วงและตอนนี้ไม่ว่าจะประท้วงแบบไม่ใส่หน้ากากประท้วงให้แบบว่า นู่นนี่นั่นสารพัดประท้วงนะในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ยอดเนี่ยมัน spike พุ่งกระจายขึ้นไปคือคนแล้วคนแบบว่าเริ่มหลายๆคนเนี่ยนะเท่าที่ พี่มดคุยนะกับแบบเพื่อนฝูงแบบว่าคุยกันมาอัปเดตกันแบบ คือหลายคนเนี่ยคิดว่า เฮ้ยโควิด -19 อ่ะไม่มีแล้วโอเคแล้วเอาอยู่แล้วคือมันเอาอยู่อะไรวะ ตัวเลขเนี่ยคือเหมือนกับว่า number can lie คือตัวเลขมันก็บ่งบอกอยู่แล้วมันโกหกไม่ได้สถิติมันคือสถิติอะความจริงมันก็คือความจริงคือคนยังยอดติดเชื้อมันยังไม่ลดลงมัน ก็ยังคงไม่ลดลงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมหลายๆคนคิดว่าโควิด -19 เนี่ยมันโอเคแล้วมันไม่เป็นไรแล้วมันออกเราสามารถที่จะออกมาใช้ชีวิตnormal ได้แล้วซึ่งในหลักความเป็นจริง reality แล้วเนี่ยคือมันไม่ใช่เลยไงแล้วทุกวันนี้ก็ยังเห็นนะพอด้วยความที่ว่ามันตอนนี้มันเข้าหน้าร้อนแล้วคือคนอเมริกันแบบว่าเขาชอบชีวิต outdoor เขาชอบออกไปอาบแดดตากแดดเพราะว่ายิ่งเมืองหนาวสมมติชิคาโกที่พี่มดอยู่อย่างเงี้ยแม่งมีหน้าร้อนอยู่แค่3เดือน4เดือนที่จะออกไป enjoy ใช่ไหมหลายพ่อแม่หลายคนนะ หลายบ้านพาลูกออกไปทำกิจกรรมซัมเมอร์กันแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นไปว่ายน้ำเล่นบาสเกตบอลเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยออกไปตีกอล์ฟคือฮัลโหลทุกคนจะบอกว่า คือโควิด -19 มันยังอยู่กับเราแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็พยายามที่จะแบบว่าเก็บกดอยู่ในบ้านมา3เดือนแล้วไงก่อนหน้านี้ แล้วมันแบบอยากที่จะออกไปทำใช้ชีวิตให้ปกติซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันปกติไม่ได้ไงมันยังไม่ปกติแต่พยายามไปทำให้มันเป็นปกติแล้วก็ เนี่ยผลลัพธ์เนี่ยแหละมันคือผลลัพธ์ของแบบการ reopen business แล้วก็การที่แบบพยายามอยากจะไปใช้ชีวิตให้เหมือนปกติซึ่งมันยังไม่ใช่มันยังเป็นไปไม่ได้แล้วบางคนเนี่ยก็ละเลยที่ไม่ใส่หน้ากากด้วย พูดแล้วก็พูดนะเหมือนกับว่า เพิ่งจะแบบคุยโทรศัพท์กับเพื่อนพี่มดเองอะเหมือนกับว่าเฮ้ยปกติเนี่ยทุกแบบมันใกล้ 4 July เนี่ย 4 July weekend เราจะต้องมีการแบบปาร์ตี้สังสรรค์เฮ้ยมากินข้าวแบบปาร์ตี้จกส้มตำอะไรกันอย่างเงี้ยนะคือเรียกว่าปีนี้มันต้องไม่มีอ่ะมันต้องงดน่ะมันทำไม่ได้แต่ว่า ยังมีเลยเพื่อนยังบอกว่าเฮ้ย hang out กันไหมมาแบบว่ามา hang out ที่บ้านมาแบบทำอะไรกินกันเฮ้ยแบบมันไม่ได้ปะวะมันไม่ใช่ปะวะมันก็บอกนะเพื่อนพี่มดมันก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่กลัวหรอกโควิด -19 น่ะมันไม่เป็นหรอกเพราะว่าแบบเฮ้ยมันมีแต่คนแก่เป็นพี่มดก็บอกไม่ใช่มึงไม่ใช่แล้ว หลายคนนะยังคิดว่าโควิด -19 เนี่ยเป็นเรื่องที่ไกลตัวตัวเองเพราะว่ายังไม่เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยก็จะยังไม่รู้ซึ้งไงแล้วแบบว่าคือไม่กลัวไง พี่มดก็แบบคุยกับเพื่อนเนี่ยแล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยฉันก็พาลูกออกไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นก็คิดว่ามันก็จะต้องปลอดภัยก็พยายามที่จะ protect ตัวเองแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือ ยิ่งเราเนี่ยพาตัวเราเองเนี่ยออกไปเจอคนหรือว่าไปเจอไป contact คนไปเจอคนมากๆเนี่ยโอกาสความเสี่ยงเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะคือที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่า ไม่ให้ออกไปทำอะไรเลยแต่ไปแต่ว่า ยิ่งออกไปมันก็ต้องยิ่งเจอคนนะยิ่งเจอคนแบบว่ามันก็เพิ่มความเสี่ยงภัย อันนี้ไม่ได้ว่าใครเลยนะ เพราะว่า คือบ้านใครบ้านมันชีวิตใครชีวิตมันก็คือทุกคนนะถ้าเกิดทุกคนที่แบบรู้ป้องกันตัวเองดีก็คือดี แต่ว่าอย่างที่บอก คือเพื่อนพี่มดแบบเฮ้ยแม่งแบบมันก็บอกว่ามันไม่เป็นหรอกอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบรู้แบบหารู้ไหมว่าแบบสถิติออกมาข่าวก็ออกมาคมๆอ่ะบอกว่าคนช่วงอายุ 18 ถึง 29 เนี่ยที่คิดว่าตัวเองเป็นวัยรุ่นแบบสุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็จะไม่มีทางเป็นน่ะคือมันไม่ใช่แล้วอะข่าวล่าสุดที่ออกมาเมื่อแบบ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคือกลุ่มคนอายุเหล่านี้เนี่ยคือเป็น super spreader เลยนะคือแบบเป็นตัว carrier แบบไวรัสอะไรอย่างเงี้ยบางทีตัวเองอาจจะไม่โชว์อาการแต่ไปแบบไปให้คนนู้นคนนี้เนี่ยคนที่แบบถ้าเกิดมี ระบบ immune system ต่ำอะไรเงี้ยหรือแบบไม่ค่อยสบายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ติดกันไงคือมันก็แบบตอนเนี้ยไม่รู้ใครเป็นบ้างละแบบซวยกันไปหมดละพี่มดยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยกูเป็นหรือเปล่าวะ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือตอนเนี้ยมันวุ่นวายมากแบบมันไม่รู้แล้วอะ ว่า คือคนเขาเรียกว่าไม่สนใจไม่ใส่ใจแล้วแต่บ้านพี่มดเนี่ยนะคือขอป้องกันตัวเองไว้ก่อนปีนี้นะงดกิจกรรมซัมเมอร์ลูกทุกอย่างไม่พาลูกไปไม่มีว่ายน้ำไม่มีบาสเกตบอลไม่มีไปคาราเต้ไม่มีไปทำกิจกรรมบ้าบออะไรทั้งนั้นคือยอมแบบว่าถ้าเกิดจะต้องแบบบ้าคลั่งอยู่บ้านจะลูกจะต้องดูทีวีอ่ะก็ให้มันดูไปมันจะขี่จักรยานรอบบ้านจะเดินอย่างเนี้ยคือแบบเราจะไปไหนทำอะไรที่แบบที่ไม่ต้องไปเจอผู้คนก็ล่าสุดเนี่ย เพื่อนรุ่นน้องพี่มดอีกคนหนึ่งก็เล่าให้ฟังว่าพาลูกออกไปพอไป family เนี่ยพาลูกออกไปเหมือนแบบว่าไป drive กอล์ฟไป putt กอล์ฟไปตีกอล์ฟแล้วปรากฏว่ามีแบบคนรู้จักในนั้นอะที่แบบไปตีกอล์ฟด้วยกันเงี้ยเดินเข้ามาแบบ say hello ทักทายแล้วก็ shake hand เลยค่ะทุกคนแบบเอามือมา shake hand เพื่อนพี่มดซึ่งเพื่อนพี่มดก็เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมันมาแบบเร็วมากแบบสยองอะแบบแล้วตัวเองแบบว่าถ้าเกิดคนมา shake hand จะเสียมารยาทดึงมือทำท่ารังเกียจก็ไม่ได้คือนี่แหละคือสิ่งที่เวลาที่คุณเอาตัวคุณเองออกไปข้างนอกแล้วแล้วคุณจะต้องไปเจอแบบนี้มีท่านผู้ชมถามมานะคะว่าแล้วเศรษฐกิจในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย จะดีขึ้นไหมในอีกกี่เดือน ต้องตอบตรงๆเลยนะคะนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยได้ออกมาพูดแล้วนะคะว่า เศรษฐกิจของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยกว่าจะฟื้นฟูตัวกลับมาได้ให้เหมือนเดิมเนี่ยต้องใช้เวลาเป็น10ปีนะคะ คือเมื่อปี 2008 เนี่ยที่มันมี recession ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็ว่าแบบเดือดร้อนคนแบบว่าจะต้องแบบปล่อยบ้านทอดตลาดขายบ้านแบบไม่สามารถที่จะผ่อนบ้านได้เนี่ยคือเศรษฐกิจแบบว่า บอกว่าตกอับมากเลยนะ คือยังไม่เท่ากับ สถานการณ์ณปีนี้นะคะ แล้วแบบว่าปีนี้เนี่ยเป็นยอดแบบ unemployment rate เนี่ยคือพุ่งกระฉูดเข้าไป 14-15%นะ ซึ่ง break record ตั้งแต่ Great Depression แบบเป็นร้อยๆ ปีที่ผ่านมา แล้วปัจจุบันเนี่ยคนอเมริกันมากกว่า 44 ล้านคนก็ตกงาน ถึงแม้ว่าเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยจะมียอดการจ้างงานเนี่ยเพิ่มขึ้นนะ คือในเดือนพฤษภาเนี่ยก็จะมีพอเริ่ม business เริ่ม reopen เนี่ยจะมียอดคนเนี่ยจ้างงานขึ้นประมาณ 2.5 ล้านตำแหน่งนะ แล้วก็พอเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยก็มียอด เรียกว่าตำแหน่งงานเนี่ยที่เขาว่าจ้างงานเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 4.8 ล้านตำแหน่งนะ แต่ว่าไอ้ยอดเหล่านี้เนี่ยมันยังไม่ stable ไงทุกคน คือพอเขาเรียกว่า แล้วไอ้อเมริกันอีกประมาณแบบอีก 40 ล้านคนนะมันก็ยังคงหางานไม่ได้ยังคงตกงานอยู่หนึ่งในนั้นก็คือยังเป็นพี่มดอยู่ด้วย พี่มดทำงานอยู่ที่พี่มดเป็น substitute teacher ทำงานที่โรงเรียนรัฐบาล คือตกงานมาตั้งแต่ช่วงเดือน February กุมภาพันธ์ ไปปลายเดือน พอเริ่มเดือนมีนาคมเนี่ยโรงเรียนปิดแล้วให้มีออเดอร์ล็อกดาวน์ไง เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยพี่มดเป็นทำงานพาร์ทไทม์เนี่ยก็คือเขาก็หยุดนะไม่ว่าไม่มีการว่าจ้างงานไปทำงานไม่ได้ เพราะว่าลูกเปลี่ยนมาเรียนเป็น e-learning เรียนออนไลน์ที่บ้าน เพราะฉะนั้นอีแม่ก็ตกงานไป แล้วปีนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยโรงเรียนเนี่ยจะเปิดตอนเดือนสิงหาคม คือเดือนหน้านะคะ ช่วงแบบปลายเดือน ก็ไม่รู้ว่าจะหน้าตาออกมาเป็นอย่างไร แล้วก็ปีนี้พี่มดยังไม่ได้อีเมลที่ว่าเป็นการเหมือนกับต่อสัญญาว่าจ้างงานอะไรก็คือไม่มีไงก็คือมันเหมือนกับว่า คือเขายังไม่รู้เลยว่าครูที่เป็น employee เป็นครูที่เป็นครูประจำเนี่ย จะต้องแบบสามารถที่จะ สอนใน classroom เนี่ยปกติเนี่ยมันจะเปิดได้ไหมมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นพี่มดก็คงยังตกงานต่อไป แล้วก็คือยังไม่รู้เลยว่าโรงเรียนจะเปิดได้หรือเปล่าถ้าสถานการณ์โควิด -19 เป็นแบบนี้เรื่องคนอเมริกันตกงานเนี่ยนะคะ คือมันมีตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเทรนด์มันก็เปลี่ยนไปแล้ว คนเนี่ยหันมาทำงานเรียกว่า remote working หรือว่าไอ้ work from home เนี่ยคือ พอบริษัทคือบริษัทหลายบริษัทเนี่ยเรียกว่าฟ้องล้มละลายไปแล้วปิดแล้วว่าแบบปิดถาวรไปเลยก็มีนะคะ เพราะว่ามันแบบคือไม่สามารถที่จะ survive ได้ แม้แต่กระทั่ง สามีพี่มดเนี่ยโอเคตอนนี้เราบ้านเรายังโชคดีที่สามีเนี่ยยังมีงานทำยังไม่ตกงานสามารถที่จะทำงานจากที่บ้านได้สามีพี่มดเป็นelectrical engineer ก็คือเป็นผู้จัดการแล้วก็ทำงานอยู่บริษัทเนี้ยมานานเป็นแบบ20 ปีแล้วแหละก็คือค่อนข้างที่จะโอเคนะแต่ถามว่าบริษัทที่พี่โอมเนี่ยสามีพี่มดเนี่ยมีผลกระทบไหมมีผลกระทบมากเลยค่ะเพราะว่ามันจะมี business ของเขาเนี่ย มีหลายแห่งมีหลายที่ที่ cancel project แล้วก็มีหลายแห่งที่ คือเรา lost business ไปนะเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ย เรียกว่ารายได้เนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเลยแบบว่าคือตกต่ำกันทั้งหมดนะส่วนพี่มดก็ยังโชคดีที่สามีมีงานทำเราก็ให้สามีเลี้ยงดูไปก่อนถึงแม้ว่าตัวเองจะตกงานถามว่ามีหลายคนงงบอกว่าแล้วทำไมพี่มดเคลม unemployment ไม่ได้หรอทำไมไม่เคลมอะไรแบบนี้จะบอกว่าถ้าใน status แล้วเนี่ยตามหลักแล้วเนี่ย พี่มดสามารถที่จะเคลม unemployment ได้แต่พี่มดเลือกที่จะไม่เคลมไม่อยากที่จะไปแบบ ตีลำฟันแทงต่อสู้กับ เรียกว่าไปเอาอ่ะเหมือนกับไปเอาไปขอเงินจากรัฐเพราะว่าถามว่าเราเดือดร้อนไหมโอเคใช่เราเดือดร้อนเพราะว่าปกติเนี่ยพี่มดก็จะมี จะส่งเงินให้แม่เราก็ไม่ได้มีช่วงเราก็แบบเหมือนกับขาดตรงนี้ไปแต่ว่าตัวเราไม่เดือดร้อนตรงที่ว่าเรายังมีสามีเลี้ยงเราอยู่เพราะฉะนั้นไอ้เงิน unemployment เนี่ยก็ให้คนที่เขาเนี่ยเดือดร้อนจริงๆที่เขาตกงานจริงๆอ่ะ เราแบบคือสบายใจแบบนี้มากกว่า แล้วก็ไอ้เงิน unemployment เนี่ยนะมันก็ใกล้จะหมดลงแล้วในสิ้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะคะก็ไม่รู้ว่าไอ้ stimulus check ไอ้รอบที่2เนี่ยมันจะออกมาเมื่อไหร่เอาไว้เรื่องเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลกลาง stimulus check เนี่ยพี่มดจะมา ทำคลิปอัปเดตอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็วันนี้เนี่ยมาพูดคุยโม้เมาให้ฟังยาวเลยนะคะก็อยากจะขอให้ทุกคนรักษาตัวให้ดีนะคะอยากจะมาบอก Happy 4th of July ด้วยค่ะ วันชาติอเมริกา Independence Day ปีนี้เนี่ยเราก็ อยู่บ้านไปค่ะฉลองกัน3คนพ่อแม่ลูกใครจะไปข้างนอกจะไปไหนทำอะไรเนี่ยระวังตัวกันด้วยนะคะโอเคค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีวันดีๆบ๊ายบาย